สวัสดีครับสิทธิ์ครับเป็นเจ้าหน้าที่ fitting นะครับอยู่ที่ Sport for Life ครับ หลังจากที่มีคนถามมาเยอะมากเลยนะครับว่าไปทำอะไรมาทำไมช่วงก่อนไม่เห็นที่สกายเลนเลยแล้วก็ เห็นใส่เฝือกเดินกระเพกกระเพกพอดีวันนั้นจะเดินข้ามถนนครับแล้วก็รถมันมาเร็วเนาะเราก็จะรีบวิ่งข้ามถนนแล้ววันนั้นเนี่ยเราใส่รองเท้าแตะที่มันไม่ค่อยแน่นจังหวะที่ก้าวเนี่ยครับอันนี้รองเท้าอ่ะแล้วเท้าเราอ่ะคงไปเหยียบตรงด้านข้างของรองเท้าพอดีเท้าก็เลยพลิกออกนะครับเท้าซ้ายเนี่ยนะครับพลิกออกไปก็จะเห็นว่าตรงวงกลมสีแดงเนี่ยก็คือตรงกระดูกนิ้วก้อยอะครับมันแตกออกมาเลยงงมากณณ moment นั้นคือเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวสักสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็หายแล้วก็รีบกลับบ้านไปประคบเย็นตาม การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับสักพักหนึ่งก็ยังมา fitting อยู่เลยยังมา fitting ปกติอยู่เลยสักพักหนึ่งพอ fitting เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้กระดูกเนี่ยมันบวมนี่มันบวมมันเป็นลูกมะนาวเลยอ่ะมันแบบแปลกๆแล้วเพราะว่าปกติถ้าข้อเท้าพลิกทั่วไปเนี่ยมันมันไม่น่าจะบวมแค่ตรง กระดูกเท้าตรงนั้นเนาะก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวไปโรงพยาบาลหน่อยไปหาหมอหน่อยพอไปเจอคุณหมอปุ๊บก็ไปเอ็กซเรย์กลายเป็นว่าคุณหมอบอกขอ ซี ที สแกนได้ไหมเราคิดในใจแล้ว หมอถามสิทธิ์ว่า คุณสิทธิ์ครับสะดวก admit เลยไหมเพราะว่าเราอ่ะจะต้องใส่เหล็กผ่าตัดใส่เหล็กเชื่อมน็อตเอาไว้ดีกว่าคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าไอ้กระดูกตรงที่มันเป็นจุดบริเวณที่เลือดนะครับไม่ค่อยไปเลี้ยงพอเลือดมันไม่ค่อยไปเลี้ยงเนี่ยกระบวนการซ่อมแซมตัวเองเนี่ยอาจจะใช้เวลานาน เก้าถึงสิบ เดือนหมอก็บอกว่าอาจจะต้องใส่เหล็กเลยซึ่งถ้าใส่เหล็กเนี่ยอาจจะใช้เวลาฟื้นตัวประมาณแค่ หกถึงแปด สัปดาห์ก็ประมาณสองเดือนนะครับพอออกมาจากห้องผ่าตัดสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับก็เริ่มเปลี่ยนจากการใส่เฝือกก็จะเปลี่ยนเป็นใส่เฝือกอ่อนแล้วเรียกว่ารองเท้าโรโบคอปนะครับแล้วก็ พักผ่อนไปสักสองอาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มทำงานคู่กันระหว่างรองเท้าโรโบคอปกับ ไม้ค้ำนะครับก็จะสลับข้างไปไปมาๆนะครับ ซึ่งมันก็ ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเลยนะครับเเพราะว่าจากที่เราเคยเคลื่อนไหวไปมาได้สะดวกเนาะพอใส่เฝือกเนี่ยครับอยากให้ดูคลิปถ้าเดินนี่คือแบบตอนที่จำได้ว่าไปทำวีซ่านะครับก็เนี่ยเดินแล้วก็แบบต้องกระเพกกระเพกพอผ่านไปสักสามสัปดาห์ถ้าจำไม่ผิดนะครับสาม สาม สี่สัปดาห์เนี่ยก็ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำและใช้รองเท้าแล้วก็ฝึกเดินได้เลยก็ค่อยๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่เฝือกแล้วนะครับแต่ว่า ก็พยายามที่จะฟื้นฟูตัวเองให้เร็วที่สุดเพราะว่า ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายมากโดยเฉพาะการวิ่งกับการปั่นจักรยานพอสองเดือนครึ่งเนี่ยก็เริ่มได้รับคำอนุญาตจากคุณหมอแล้วให้เริ่มปั่นจักรยานได้นะครับก็พอจะเริ่มไปปั่นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวสิจะทำให้ดูว่าเออจริงๆแล้วชีวิตผ่านอะไรมาบ้าง พอกระดูกเท้าแตกใช่ไหมครับหนึ่งก็คือผมจะพยายามที่จะไม่ไม่โถมน้ำหนักมาที่ฝั่งขวาเยอะเกินไปเพราะว่าคนที่กระดูกหักมาสิ่งที่จะมีปัญหาคือความ imbalance ระหว่างกล้ามเนื้อฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาฉะนั้นเวลาเดินเนี่ยหรือว่าเวลายืนก็จะพยายามที่จะ weight น้ำหนักให้สองข้างมันเท่ากันทีนี้อาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วใส่เฝือกแล้วมันจะ weight ได้ไหมก็ถ้าอยู่ในรองเท้า Robocop เนี่ยครับตั้งแต่วันแรกเลยนะครับยืนทิ้งน้ำหนักอะไรเนี่ยได้ได้ได้ปกติเลยนะผมก็จะมีท่าที่ออกกำลังกายขาที่สัมพันธ์กับการปั่นจักรยานและการวิ่งเนี่ยท่าแรกก็จะเดี๋ยวก็จะเอาไม้ค้ำยันไว้ข้างๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะ ลุกขึ้นลุกขึ้นนั่งนะครับแบบนี้อึ๊บก็เป็นคล้ายๆแบบ single leg squat แบบนี้นะครับก็จะใช้ ไม้เนี่ยช่วยค้ำยันไว้แบบนี้ นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ลุกขึ้นอ่านี่ก็ข้างซ้ายแต่ส่วนข้างขวาก็ก็ทำปกติเลยก็พยายามจะทำสองข้าง พร้อมๆกันนะครับหรือว่าเล่นเรื่องของร่างกายช่วงบนนะครับเล่นร่างกายช่วงบนเช่นวิดพื้นอ่าวิดพื้นวิดพื้นก็วิดไปนะครับก็จะวางขาแล้วก็วิดพื้น วิดพื้น ยี่สิบสามสิบทีก็กลายเป็นว่าไปเล่นไปเล่นแบบข้างบนแทนไปเล่นไปเล่นคอไปเล่นท้องแทนอะไรพวกนี้นะครับที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกกล้ามเนื้อในส่วนของขาช่วงล่างนั่นเองเรื่องหนึ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนก็คือกล้ามเนื้อน่องนะครับที่จะไม่ได้ใช้งานเลยเพราะว่าตัวเฝือกเนี่ยจะถูกบล็อกการใช้งานเอาไว้นะครับ น่องของสิทธิ์นะครับก็จะเห็นว่าขนาดของข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยก็จะไม่ได้หนีกันมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราคำนึงถึงปัญหาตรงเนี้ยเราก็เลยคอยที่จะบริหารกล้ามเนื้อน่องของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับแต่มันก็มีข้อจำกัดเพราะว่าด้วยความที่กระดูกเท้าของเราเนี่ยครับมันอยู่ตรงกลางนะครับจะไปเขย่งเท้าจะไป ออกกำลังกายหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความแข็งแรงก็ยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยสิก็จะใช้วิธีการพยายามเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อน่องโดยที่ ลด load หรือว่าลด pressure ไปที่บริเวณกระดูกเท้ามากที่สุดก็จะใช้วิธีการใช้ยางยืดเนี่ยแหละครับคล้องไปที่ปลายเท้าแล้วก็แบบ ยืดหุบยืดหุบไหมครับเขย่งไปข้างหน้าเพื่ออย่างที่บอกครับเพราะว่าไม่อยากจะให้กล้ามเนื้อน่องเนี่ย มันฟรีไปเพราะไม่งั้นมันกลายเป็นว่าก็ต้องมาเสียเวลาฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาอีกนะครับแทนที่ว่าเออระหว่างที่เราบาดเจ็บแล้วเราฟื้นตัวเนี่ยมันมันพอจะทำอะไรได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเราก็ปรึกษาคุณหมอตลอดว่าเอ๊ะคุณหมอครับผมทำแบบนี้ได้ไหมสิ่งที่ทำสำหรับการฟื้นตัวมีประมาณนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของอาหารเช่นวิตามินแต่ว่าวิตามินกับแคลเซียมอะไรวิตามินดีกับแคลเซียมพวกนี้ ทางคุณหมอเขาให้มาอยู่แล้วเราก็แค่กินตาม เวลาให้ถูกต้องนะครับก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับที่สอบถามตลอดเลยว่าเอ้ยสิทธิ์ไปทำอะไรมาเป็นยังไงบ้างหวังว่าจะได้รับใช้นะครับหากพี่ๆน้องๆมีปัญหาเรื่องของ fitting จักรยานนะครับก็ขอให้ผมได้มีโอกาสได้ดูแลและรับใช้นะครับประสบการณ์ fitting ที่พรีเมียมเราไม่เหมือนใครประสบการณ์ fitting มาเกือบจะสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่เรียนจบวิทยาศาสตร์การกีฬาที่จุฬามาเนี่ยด้านจักรยานเลยถ้าใครอยากสนใจดูแลดูรายละเอียดนะครับเรื่องของการ fitting เดี๋ยวเรา drop ทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็เชิญพี่ๆมาดูกันนะครับเรารับทุกยี่ห้อเราไม่ได้จำกัดยี่ห้อว่าต้องเป็นแค่ Specialized Colnago Cannondale อย่างเดียวนะครับรถไตรกีฬารถเสือภูเขารถเสือหมอบรถไซโคครอสสายลุยสายลุยเขาได้หมดนะครับเราเราดูแลหมดนะครับสอบถามมาได้เลยนะครับก็ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับ